ชาวบ้านค้านไม่เอาเสาไฟแรงสูง ในโครงข่ายไฟฟ้า 500 กิโลโวลต์ นครราชสีมา 4 วังน้อย ชาวบ้าน อำเภอแก่งคอย อำเภอเสาไห้คัดค้าน กรณีมีผู้แทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมีการบุกรุกปักแนวเขตไฟแรงสูงในพื้นที่โดยไม่ได้แจ้งหรือขออนุญาตกับชาวบ้านที่เป็นผู้ครอบครองหรือเป็นเจ้าของสิทธิ์ โดยพื้นที่อำเภอแก่งคอยและอำเภอเสาไห้ ในตำบลม่วงงามจำนวน 10 ราย ตำบลหัวปวกจำนวน 61 ราย ตำบลเมืองเก่าจำนวน 21 ราย ตำบลบ้านยางจำนวน 26 ราย ท่านบอกว่า ข้อมูลไม่แน่ชัดและสุจริตในเรื่องการทำประชาพิจารณ์ และผู้ที่ถูกผลกระทบได้รับทราบเลย วันนี้จึงได้มายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีโดย มีนายวิรุณสิทธิวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี รับหนังสือจากตัวแทนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบกรณีการตั้งสายไฟฟ้าแรงสูง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีขอแจ้งไปยังผู้เกี่ยวข้องในการอนุมัติอนุญาตทำโครงการนี้ การกระทำการผิดขั้นตอนหรือไม่บ้านนัดกันอีกทีวันที่ 2 ธันวาคม 2567 ที่แก่งคอย
ท่านรองจะดำเนินการยังไงต่อไปครับ
ก็ต้องรีบทำบันทึกแล้วก็เพื่อให้มีหนังสือออกจากจังหวัดเนี่ยไปที่การไฟฟ้าส่วนผลิตการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนะครับแสดงให้เขารู้ว่า ทางส่วนพื้นที่เนี่ยมีความประสงค์ที่จะไม่อยาก ให้มีการมาปักเสาไฟแรงสูงผ่านพื้นที่ตรงนี้ซึ่งมีความกังวลเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ก็ต้องไปพิจารณาว่า ถ้าจะทำเนี่ยก็ต้อง เลือกพื้นที่ที่มันมีผลกระทบที่น้อยที่สุดถ้ามันมีความจำเป็น แต่ถ้ามัน เลี่ยงได้อะไรได้ก็อยากให้มันมีทางอื่นที่มันดีกว่านี้ เพราะว่าตัวเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย มาผ่านตรงไหนไม่มีใครอยากได้ บ้านเป็นก็ไม่มีใครอยากได้ เพราะงั้นเนี่ยน่าจะเป็นรูปแบบอื่นที่ทำเส้นทางเดิมหรืออะไรเดิมเนี่ยน่าจะมีความเหมาะสมกว่า แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องรับฟังความเห็นของชาวบ้านอยู่แล้วยังไงก็ ในฐานะจังหวัดเนี่ยมันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนเราก็ส่งทั้งหมดเลยแล้วก็จะให้ทางนายอำเภอเนี่ย ที่มีการสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นเนี่ยจะเอากลับมาประกอบประมวลเรื่องแล้วก็จะได้เป็นความคิดเห็นของจังหวัดเสนอไปยังการไฟฟ้าส่วน การไฟฟ้าฝ่ายผลิต